คาชิเมโร่รอด องค์กรมวยโลก WBO ได้ทำการชี้แจงอย่างเป็นทางการแล้วว่า ยังรับรองให้จอห์น รีล คาชิเมโร่ยังคงรักษาสถานะแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวตของ WBO เอาไว้ได้ หลังที่เจ้าตัวต้องเข้าโรงพยาบาลในคืนก่อนการชั่งน้ำหนักตัวอย่างเป็นทางการ ในการป้องกันแชมป์โลกไฟบังคับกับพอล บัตเลอร์ อดีตแชมป์โลกสองรุ่นชาวอังกฤษที่ควรจะมีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาที่ดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ โดยทาง WBO นั้นได้ออกมาแถลงการว่าทางทีมงานของแชมป์โลกชาวฟิลิปปินส์ได้ส่งใบรับรองแพทย์ที่ยืนยันว่าเขาป่วยด้วยอาการไวรัสลงกระเพาะและลำไส้จริง โดยล่าสุดนั้น WBO กลับบอกว่าหลักฐานเท่านี้เพียงพอแล้ว โดยไม่จำเป็นที่จะต้องทำการทบทวนประวัติการรักษาจากโรงพยาบาล เหมือนอย่างที่เคยแจ้งเอาไว้ตั้งแต่แรก โดยอ้างว่าแพทย์ที่ทำการออกใบรับรองแพทย์ให้นั้นมีใบอนุญาตอย่างถูกต้อง และได้รับการรับรองจากสถาบันที่ได้รับความน่าเชื่อถือ นอกจากนั้นแล้วทางองค์กรมวยโลกยังได้แจ้งสอบถามไปยังโปเบลลัมผู้ที่ชนะการประมูลในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ว่ายังสนใจที่จะจัดการแข่งขันอยู่หรือไม่ ถ้าสนใจก็ขอให้แจ้งมาได้เลย ทางสถาบัน WBO ยังยึดถือผลการประมูลครั้งก่อนอยู่เหมือนเดิมนั่นเอง